ฮะอีหยังเกาะ เอเวอเรสต์ลด 200,000 ไปเบิ่งกันดู
Missing someone. Love with all your
สวัสดีครับ SC ลังครับผมมื้อนี้เขาก็อยู่กับฟอร์ด PIJITPHET นะครับมื้อนี้สิพามาเบิ่งรถในรุ่นของ Ford Everest นะครับผมเป็นรถผู้บริหารนะครับในส่วนของรถผู้บริหารนี่คือรถอีหยังนะครับผมเป็นรถทดลองขับของ Ford เฮาไมล์หลักร้อยนะครับผมเดี๋ยวเรามาเบิ่งเครื่องกันนะครับผม เครื่องยนต์เฮาจะเป็น 2,000 ซีซีนะครับผมอยู่180ม้านะครับแรงบิดอยู่ที่420 นิวตันเมตรนะครับผมเป็นเทอร์โบเดียวนะครับรุ่นนี้ขับ2รถใหม่กิ๊กเลยครับผมในสภาพใหม่ๆแบบนี้เฮาสิได้ส่วนลดเท่าไหร่แล้วเฮาจะมาเบิ่งถ่ายคลิปกันนะครับผมกับอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมจะเป็น Ford Everest คือกันครับผมตัวนี้จะเป็นตัวขับ 4นะครับผมเป็น bi-turbo นะครับผมตัวนี้เป็นเครื่อง 2.0 4x4 แรงมาอยู่ที่213 แรงบิด500 นิวตันเมตรนะครับผมเดี๋ยวเรามาเบิ่งเครื่องยนต์กันนะครับผมใหม่กิ๊กเลยครับหาซื้ออยู่ไสบ่ได้อีกแล้วอยู่ที่ Ford PIJITPHET เท่านั้นนะครับมาเบิ่งเครื่องยนต์เลยครับผมใหม่กิ๊กเลยครับ ตัวนี้เป็น bi-turbo นะครับ 4x4 ใน 2 คันนี้ราคาคันนี้อยู่ที่1,799,000นะครับราคาคันเอเวอเรสต์สีบรอนซ์ทองคันนี้1,599,000 บาทนะครับเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งภายในรถนะครับผมบัดนี้ในรถ 2 รุ่นนี้จะภายในคือกันเลยครับเริ่มจากข้างประตูเลยครับจะมี keyless นะครับสามารถปลดล็อกเปิดล็อกรถอยู่ข้างประตูได้นะครับผมภายในเฮาก็จะวัสดุหุ้มหนังนะครับผมเป็นด้ายเทานะครับมี cruise control ให้พวงมาลัยไฟฟ้านะครับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าทั้งระบบนะครับ กระจกออโต้4บานเลยครับผมสำหรับเกียร์เขาก็จะเป็นเกียร์ออโต้10 speed นะครับ ทั้ง2รุ่นเลยนะครับมีพิเศษสุดก็คือตัวนี้สามารถเปิดท้าย ด้วย smart keyless นะครับสามารถเตะ เวลาเขามีสัมภาระท้ายเตะ เซ็นเซอร์มาเซ็นเซอร์อยู่ใต้รถนะครับผมประตูรถเขาจะเปิดขึ้นได้ ซึ่งเอเวอเรสต์รุ่นนี้จะเป็น3แถวนั่งนะครับผม7ที่นั่งสามารถพับเบาะนะครับผมไฟฟ้า แถว3ได้นะครับผมเรียบได้เลยบรรทุกของได้หลายครับฟอร์ด PIJITPHET ของเฮาก็จะมีส่วนลดพิเศษให้มากมายได้แคมเปญได้การ warranty เหมือนรถใหม่เลยครับผมแต่ว่าซื้อได้ในราคาที่ประหยัดนะครับผมอันนี้เฮาเตะเปิดได้เฮาเตะปิดก็ได้เวลา เฮาจะเดินออกจากรถนะครับผมแค่เฮาสอดเท้ารถเข้าไปเตะเบาๆครับที่นี่ผมจะพาไปเบิ่งตัว4x4 ว่ามันแตกต่างอย่างกับ 4x2 ภายในรถนะครับผมเดี๋ยวเชิญด้านนี้เลยครับมาเบิ่งกันครับสิ่งที่มันต่างจาก 4x2 ใน 4x4 ว่ามันมีอย่างเพิ่มเข้ามาแน่นะครับผมก็จะมีตัว Adaptive Cruise Control นะครับผมตัวช่วยเบรกรถวิ่งตามคันข้างหน้านะครับแล้วก็ตัว ปรับโหมด 4x2 นะครับผมแล้วก็ที่เพิ่มเข้ามาก็จะมีซันรูฟนะครับสามารถเปิดรับลมได้นะครับผมครับผมเดี๋ยวผมก็จะพาไปเบิ่งโปรโมชั่นข้างหน้านะครับผมขออนุญาตไปข้างหน้านะครับ ก็ฝากเลยนะครับเอเวอเรสต์2คันนี้นะครับผมในส่วนลด 200,000 บาทนะครับผมเน้นย้ำครับเลขไมล์เฮ้าแค่หลักร้อยครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพจอุบล PIJITPHET เฮ้านะครับผมขอฝากตัวเองไว้น้ำนะครับผม SC ลังนะครับผมสามารถโทรหาผมได้นะครับสนใจรถ2รุ่นนี้นะครับ 0821236285 นะครับแล้วก็ ID Line นะครับผม 0804199668 ครับผมเลือกฟอร์ดเลือก PIJITPHET บ๊ายบาย